สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ อันนี้ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบขัดขาวนะครับ มีดใบข้าวครับ ยาว สิบสองนิ้วครึ่งนะครับ สันจะหนา หกมิลเรียวปลายนะครับ สันหนาเรียวปลาย ความกว้างหนึ่งหนึ่งนิ้วหกหุ่นนะครับ ครับ ยาว ยาว สิบสองนิ้วครึ่ง ยาว สิบสองนิ้วครึ่งนะครับ ปอกเป็นปอกสแตนเลสนะครับ ไม่ขึ้นสนิม ด้ามยาว เก้านิ้วครับ ด้ามจะเป็น กึ่งลายนี้นะครับ ขัดขาวนะครับ มีดใบข้าวครับ ยาวครับ ไปเดินป่าครับ ผมครับ ผมประมาณนี้ครับ สนใจโทรมาได้ครับ ขายครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้หนึ่งอันนะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือ ครับ ครับ สนใจโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ขายครับ ขอบคุณครับ